안녕하세요 สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง OMK KPOP ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกันแล้วก็ชวนทุกคนมาเม้าท์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ K-pop นะครับ
ช่องที่เราจะมาอัปเดตเรื่องราวของลิซ่าแล้วก็เรื่องราวของ BLACKPINK ให้ทุกคนได้ติดตามกัน และสำหรับในคลิปนี้นะครับเราก็จะมาพูดถึงเรื่องของ BLACKPINK นั่นเองนะครับวงของ4สาวจีซู เจนนี่ โรเซ่ และก็ลิซ่านั่นเองนะครับที่ในตอนนี้นั้นได้สร้างความปังบน Billboard Box Score Top Tours ประจำปี 2023 นั่นเองนะครับ ล่าสุดในตอนนี้ได้มีการอัปเดตออกมานะครับสำหรับ 10 อันดับที่อยู่บน Billboard Box Score Top Tours ในปี 2023 นี้ และแน่นอนนะครับว่ามี BLACKPINK อยู่ใน 10 อันดับนี้ หนึ่งในนั้นนะครับ BLACKPINK ของเราฟาดอันดับที่ 10 มาเลยนะครับอยู่ใน Top 10 ด้วยยอด 148.3 ล้านเหรียญนะครับเป็นรายได้รวมของ BLACKPINK นั่นเองนะครับทุกคนรวมไปถึงมีผู้เข้าชมหรือว่าผู้เข้าร่วมเนี่ยสูงถึง 7.03 แสนคนนะครับจากทั้งหมด 29 ทัวร์หรือว่า 29 โชว์ของ BLACKPINK ในการเล่นคอนเสิร์ตในปี 2023 นี้นั่นเองนะครับบอกเลยว่าในแต่ละอันดับเนี่ยมีแต่ตัวแม่ตัวพ่อคนดังระดับโลกทั้งนั้นเลยนะครับ อันดับหนึ่งเนี่ยก็คือแม่บียอนเซ่นั่นเองนะครับ อันดับที่ 2 คือ Coldplay นั่นเองนะครับ อันดับที่ 3 คือ Harry Styles แค่ 3 อันดับแรกเนี่ยก็ปังมากๆแล้ว และแน่นอนว่าแต่ละอันดับเนี่ยก็คือตัวตึงแห่งระดับโลกทั้งนั้นเลย มี BLACKPINK ของเราอยู่ในอันดับที่ 10 นะครับ และดูเหมือนว่าจะเป็นเพียงแค่ศิลปิน หรือว่า Idol Group จาก K-pop วงเดียวเท่านั้นที่อยู่ใน Top 10 นี้นะครับ ปังปังปังสมกับ Queen of K-pop สมกับเป็น The Biggest Girl Group of the World เลยนะครับ ส่งตัวแทนจากวงการ K-pop หนึ่งเดียวเท่านั้นคือ BLACKPINK ที่เข้าไปอยู่ใน Top 10 10 อันดับนี้นะครับ จาก Billboard Box Score Top Tours ในปี 2023 นั่นเอง Blink ทุกคนนะครับ แฟนคลับของสี่สาว BLACKPINK อย่าลืมมาร่วมแสดงความยินดีให้กับความเลิศความปังนี้กัน คลิปนี้เราแวะอัปเดตเรื่องราวของ BLACKPINK ให้ทุกคนได้ติดตามกันเพียงเท่านี้ กลับมาเจอกันใหม่คลิปต่อไป ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้กันด้วยนะครับ สวัสดีครับ อันยอง